อืม มา เดี๋ยวสร้างห้องให้ก่อนละกัน เตรียมตัวเข้ามานะคะทุกคน เตรียมตัวนะ เอาเป็นเกาะสวรรค์นี่แหละ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย <laughs> ต้องเป็น หนึ่งหกเก้าหนึ่งสามหนึ่งแปดห้าค่ะ รหัสผ่านศูนย์นะคะ หนึ่งหกเก้าหนึ่งสามหนึ่งแปดห้า รหัสผ่านศูนย์ มาได้เลยทุกคน ศูนย์ฮะ หนึ่งหกเก้าหนึ่งสามหนึ่งแปดห้า รหัสผ่านศูนย์ค่ะ จะรู้ความในใจ ไป แดนหน่อยดีกว่าแดน ไม่ทัน เอ้า จริงปะนี่ กำลังเข้าเกมเลยช้าเกิน เอ้า ทำไมเฟรมจะตายเลยอะมาแป๊บเดียวเองอะ ยิงไม่ได้เลย กำลังเข้าเกมเลยแง่ๆค่ะ ขอบคุณครับ นู่นอยู่ทางทางเราอะ
เฮ้ยโอ้โหโทรศัพท์ก็ปิ้วมึงเอาเนี่ยเออเลย
อ้าวเขาไปนู่นแล้วเหรอ นู่นนู่นตรงกลาง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คือเกินไม่ได้ไป เฮ้ยไอ้นี่
ไปเอาไอวอร์ดีกว่า
ชุดมันคุ้นๆ ชุดมันคุ้นๆไอ้ไอ้นี่นี่ว่าไอ้ปงไอ้ปออะไรนะ นี่ไง
ไอปงไอปอ แกนะแก พี่ไอซ์เดอะครูต้องมาส่งให้แล้วปะ มีด้วยเหรอ คนไหนคือพี่ไอซ์เดอะครู มีใครจะเอาอะไรไหมอ่ะ ส่งมานะคำขออ่ะ
เดี๋ยวเข้าใหม่ก่อน
เซนเซนโซโดนพี่เฟย
เอาเหรอ เจนโซร้อนแล้วนะ <laughs> ตามมาตามฆ่าเฟล อ้าวหายไปไหนละ ดำ ดอทคอม เข้าหลัง ไอ้ปอแกนะแก อยากอยู่ทีมตรงข้างอะอยากเต้นใส่ เต้นให้กันไม่ได้หรอก แม็กกี้ เอ้ย ฟ้า มันการเต้นมันเหมาะกับเฟรมเท่านั้นแหละที่จะเต้นใส่อะ คนดูหนึ่งร้อยคน ห้องเต็มสิบสองคนเลิศ Triple kills ตืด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 รำคาญ เฟรมหลงซื้อระเบิดเฟรมต้องทิ้งก่อน เดี๋ยวไปหลงปลาใส่เขา อยากเล่นด้วยจังเลยเขาเรียกทีมมานะคะ อุ้ยตกตกตก เฟรมปิดเพลงก่อน เฟรมดูอยู่ว่าเฟรมจะมาตอนเย็นอีกทีนึงไหม เพราะว่าเฟรมมีงานอะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรืออดใจรอมาพรุ่งนี้ทีเดียวเลยก็ได้นะ เอ้า เมื่อกี้เอาไปจะยิงอ่ะ แล้วมันยิงไม่ได้ มันก็เลยขึ้นฟ้าเลยอ่ะ ไอ้ปอไอ้ปอ ไอ้ปอมันอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยวิ่งติดอะไรกันไม่รู้นะตรงนี้
โอ้ ออกไม่ได้
อุ้ย อ้าวมีแชทบัตเตอร์ด้วยสวยไง
ปอ เอ้าเฟรมติด โอ้เฟรมติดเลยอ่ะ หน้าเกือบขาด
เอา
เพราะว่าโดนหนีบหน้าไปเลยอะ โอ้โหเกินไป พี่น่ารักจังขอบคุณค่ะ ไปละงอนงอนทำไมอ่ะ อยู่ตั้งนานไม่ได้เล่นด้วยกันเลย สวัสดีคนสวยน่ารักสบายดีไหมครับ สบายดีครับ ในระหว่างนี้เราเหงามากนะคะ เราก็จะ พิมพ์คำว่าจุ๊บจุ๊บค่ะทุกคนคำว่าจุ๊บจุ๊บนะคะคำว่าจุ๊บจุ๊บเนี่ยมันจะมีหัวใจลอยขึ้นมาทุกคนลองพิมพ์ดูนะ มีหัวใจลอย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 อยู่หน้า stream ขึ้นมานะคะคำว่าจุ๊บจุ๊บ มอบความรักให้แก่กันละกันละกัน ถ้ามีวัดเล่นด้วยนี่ก็จะกระตุกนะ วัดมันชอบแกล้ง เอ้า เข็มนั่งทำอะไรวะเนี่ย พิมพ์คำว่าจุ๊บจุ๊บอะยังเอ้ยทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมที่มันมีหัวใจขึ้น มันต้องจุ๊บแบบเป็นแบบที่เป็นพิมพ์เลยจุ๊บจุ๊บมีไม้ตีแล้วก็ไม้ยางมกด้านหลัง แล้วมันก็จะมีหัวใจลอยออกมาออกมาออกมา แล้วทุกคนก็จะเป็นตัวหนังสือสีชมพูหมดเลยใช่ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมจุ๊บจุ๊บขอบคุณครับแชร์แล้วขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับจุ๊บจุ๊บด้วยมีแต่คนมาจุ๊บแถวนี้ เอ้ยแก้มเปียกหมดแล้วมีแต่คนจุ๊บ หลอกให้เขาพิมพ์แล้วบอกว่าให้เขาจุ๊บ ได้ไหมมุกนี้ได้ไหม สาวๆน่าจะชอบแหละ
ได้ได้ได้ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
<laughs>
นิ้วก้อย
มันมีจริงๆค่ะใช่มันมีจริงๆเอาไว้แบบเวลาเราจะไปจีบสตรีมเมอร์คนอื่นที่เราชอบใช่ไหมเราก็ไปพิมพ์คำนี้แหละจุ๊บๆแล้วก็อาจจะอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยบอกให้เขาแบบ mini heart หน่อยส่งหัวใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราส่งปุ๊บมันขึ้นแล้วเราก็รีบ cap เลย ไม่ต้องมาใช้เอฟเฟกต์ด้วยไม่ต้องมาใช้เอฟเฟกต์คิมิโนโตะ น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ อุ้ย โหดเกิน ไอโตโหดเกิน เฟรมลองเล่นบาเลตดิ มันชื่อว่าบาเลตใช่ไหม
ยิงหัวใครไม่โดนเลย
พี่เฟรมจับบาเลตเท่ากับ
อะไร
เท่ากับไก่เหรอ พี่เฟรมอายุเท่าไหร่แล้วครับ สิบเก้าแล้วครับ ปีหน้ายี่สิบครับ เพื่อความสมจริง ไม่สิบเก้า สิบเก้าจริง สิบเก้าจริง อุ้ย เกือบตาย ต้องดักอะ ถ้าไปชาร์จนี่คือไม่รอดหรอก
พี่เฟรมเซนบอกว่าจะยิงพี่เฟรมคนแรก
ใจร้าย เฟรมอุตส่าห์หัดเล่นบาเลตอะ
เดี๋ยวผมป้องกันให้
ใช่ใช่ ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
เคยบนบ้าน
เอ้ย โอ้โหย
ไม่ต้องไปอยู่เลยบนบ้านหรอก
โอ้ยิงไม่โดนใครเลยอ่ะ ยิงไม่โดนใครเลยทุกคนเกินไปเปล่าอ่ะ ซ้อมก่อน เขาทำยังไงเขาเปียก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 เออไม่ใช่ เขาทำยังไงให้มันแบบ ชุบชับชุบชับชุบชับเหมือนโปรอ่ะ
ดูสับไปเลย
เจ็ดศูนย์แน่เลยอ่ะ
เฟรมนี่ไม่ได้สักคิวเลยเฟรมไม่เคยฆ่าใครตายสักคน เปลี่ยนชื่อแบกแก่เฟรมชั่วคราวนะได้ เปลี่ยนอะไรก็ได้ที่มีเฟรมในนั้นเฟรมก็ดีใจแล้วอ่ะ จะแบบตั้งเป็นรักเฟรมแฟนเฟรมอะไร ขอแค่มีชื่อเฟรมในนั้นเฟรมก็ดีใจแล้ว
เอฟเอฟไก่ฟรี
โอ้โห เอา
โอ้ยบักบัก ฆ่าเซนโซคนแรก
มี เอส วี ดี ด้วยในกล่องศพอุ้ย
ใน airdrop
ใช่ใน AirDrop พูดผิด ในกล่องศพว่าสั้น
ในกล่องศพกล่องศพเป็นกล่องใหญ่
โอ้ กว่าจะเล็งโดนตายก่อนตลอดเลยอะ เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอน อันนี้มันชื่อว่าเพลงอะไรนะ
ๆดาวดาว
เพื่อนกัน เพื่อนไม่เล่นเพื่อนอะไร แต่เธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น อย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
เอ้ยไม่ใช่ ไปร้องเพลงรัก
ชนะผมให้หนึ่งดาวครับหยอกหยอกบ่มีตังค์หรอกเว้ยมันส่งต่ำสุดสิบดาว
เอ้า มีแปด
สะสมไว้ก่อนถึงสิบดาวแล้วค่อยมาส่งให้ก็ได้
อืม
ตึงหมายถึงฝั่งนู้นใช่ไหม แอมอยากเอาเพลง คิดแต่ไม่ถึง
โอ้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 เอาเอาเน็ตปิงเอา
เธอจะรู้บ้างไหม น่ารักขอบคุณครับไม่เรียกพี่ได้ไหมอะเรียกไอ้เต้าหรือว่าที่รักได้ไหม
ดักดักวงเลยดัก
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะจะได้มาเล่นด้วยกันทุกวันเลยนะ
ฟ้าฟ้าตั้งไอ้วอกันฟ้าตั้งไอ้วอกัน
วิวันนี้ยอดฟอลเขาขึ้นจริงด้วยตอนแรกมันไม่ขึ้นมาหลายวันละ วันนี้มันขึ้นแล้วทุกคน
ฟ้าระวังหลังเข้า แล้วมาทางนี้ทำไมไปทางนี้ เราดักวงแล้วเรียบร้อย เจ็ดหนึ่งก็ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็ยังดี
อยากเล่นด้วยจังแต่หนูไม่ได้เล่นกับพี่เลยสู้ๆค่ะเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ชื่อนะคุณกลาง
ชู่ๆงะ
เคียวขึ้นไม้ได้
พี่เฟรม
ว่า
ยิงซองควงให้หน่อยหนึ่งกระบอก
ตังหมดอ่ะ
พี่พี่ขอมา
ขอขอขอไป ขนาดฟินยังไม่มีเกาะมีหมวกเลย
เอาจริงนะขอไม่เป็น
อ่ะพี่เฟรมเอ้ยพี่
ขอไม่เป็น
เกาะหมวก
โอเค
ขอบคุณครับ
โดนเลยเอาไว้แรกไป
เออนั่นไงเดี๋ยว
เฟมจะไปแอบยิงดีวะจะไปเกรียน
ไปพี่เฟรม พี่เฟรมมากับองค์ลักษ์
งั้นเจ้าเคียวขึ้นมาได้
นายเฟรมอยู่ข้างหน้า ไปเลย ไอ้ปออยู่นั่นโอ๊ะ
เคียวเอาเคียวขึ้นมา
ไอ้ปออยู่ข้างหน้า
ไอปอเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอ้า ไอปอมันขึ้นบันไดมาค่ะเฟมอะ
ใครใครบางอาจทำพี่เฟรม
เต้าเฟมว่าไงคะเต้าพักคพาส
เดี๋ยวไม่ได้รู้ซึ้ง
อยากเล่นด้วยจังเลยครับอุ้ยหายไปไหนมาคะเห็นแชร์ไว้ตอนต้น stream แต่ว่าไม่อยู่เลยก็เลยแบบเงียบๆดูฝั่งปอแต่ละองค์ทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะ
โดนลุมสองตัว พี่สั่งอยู่ตรงนี้ค่ะคือ
เวลาที่เขาไม่ได้กินข้าวอ่ะทานข้าวเขารู้สึกว่าเขาปวดหัว
โอ้ หัวล้อใส่ด้วยอ่ะ ใส่ไม่
หรือว่าเขามัดผมแน่นไปหรือเปล่า
ฝั่งนู้นดีใส่ไม่ดีหัวล้อใส่ด้วย
มันมีข่าวที่ที่เจ้าอาวาสเขาใส่ที่คาดผมใช่ไหมไอ้ที่มัดผมใช่ไหมแล้วเขาหายป่วยแต่ว่าเฟรมมัดผมแล้วเฟรมเจ็บวะ
เออ
มันต้องเป็นอันกลมๆอ่ะ รัตนา มันไม่หายหรอจริง
เจอบอก
โอ้
น่ารักขอบคุณค่ะ
โอ้ยไอ้หลามใจเย็น
อ้าวเราแพ้เหรอรอบนี้เราอ่อยเหรอ
ใช่ใช่เราเราอ่อยไว้
เจ็ดสองเจ็ดสองไปเจ็ดสอง
<laughs>
อัดไปเรื่อย
เพื่อความสนุกสนานเนาะเสียบัตรสร้างห้องเราจะมาแบบ นี้ไม่ได้นะ
ๆเราจะเราจะเจ็ดศูนย์ไม่ได้มันเปลืองบัตร
มันตึงเกินไปมันแบบ มันไม่ได้เล่นเลยอะ
ให้เขาได้สกอร์
เวลาที่ส่งคำขอมันส่งยังไงอะส่งคำขอซื้อของ
ต้องกดไปที่ของคนนั้นเอ้ยของของ
คือกดตั้งแต่ตอนแรกที่เราจะซื้อเลยเหรอ
ไปหนึ่งบอยไปหนึ่ง
ใช่
ก็คือไม่ต้องกดซื้อแต่ว่ากดของ
กดไปที่ของ กดที่ของแล้วก็กดของ ไม่มีตัวหลุดด้วยนะ
ไม่รู้ยิงทำอะไร ขอไลน์หน่อยค่ะ เอ้ย เอาใจไปเลยได้ไหมคะ สวยเหมือนนางเอกช่องเจ็ดเลย ตอนเด็กๆเฟมเคยนะเฟมเคยไปแบบเล่นละครเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยดัง แบบเด็กๆเลยเด็กๆแบบอีกหน้าหนึ่งเลยอะเข้าใจปะ หน้าไม่เหมือนเดิมตัวมาก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่ ได้แต่ เอ็ม วี โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเฟมก็เคยถ่ายมานะตอนเด็กๆ
บอกแล้วว่ามีของมันที่กันนะบอย หันหน้าหันหน้า ไปหมดแล้ว ไฮไลท์เฟซ
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก บี เอ็น เค อะไรเงี้ยเฟยก็ไปออดิชั่นมาหมดแล้ว
พี่จะจอเลย
แพ้อีกแล้วเหรอ โอ้โหเขาเอาจริงแล้วดิรอบนี้อ่ะเขาเอาจริงแน่เลยอ่ะ
ไม่หรอกพี่พีเตอร์เล่นไฮไลท์ไงไงก็เลยแพ้ ยิงไม่โดน
ฝั่งนู้นเขาอัดเราเฉยๆ
ไม่เป็นไรเล่นเล่นไปเถอะ
เราเล่น
เล่นไปแล้ว
เนี่ยเขายิงยังไงเหรอเฟยไม่เข้าใจ เขาไม่ต้องสะโขบเลยปึ๊บปั๊บ ปั๊บ
ใช่ใช่
ปั๊บ
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่
ซ้อมซ้อม
กดแตะเดียวอะ
ต้องสับเลย
พอไปแล้วไม่ใช่เนาะ ตายตั้งแต่คนแรกอุตส่าห์ซ้อมมา
ตั้งแต่ตั้งแต่พี่เฟรมเล่นบาเลตพี่เฟรมตาย
เอ้า เอ้ากอซ่า
พี่เฟรมหนึ่งวิเองนะพี่เฟรม
ไม่เป็นไรฟ้ามันมี โอเค ยังไม่ถึงหนึ่งวิเลยอ่ะกำลังกั้นหายใจอยู่อ่ะ
พี่เฟรมออกจากฐานหนึ่งวิแล้วก็ตายเลย ฝั่งนู้นเขาหลุดเอ้ย
ทำไมพวกเราชอบเล่น หก วี หก กันอ่ะ มันสนุกตรงไหนเหรอ
สนุกตรงที่ยิงกัน
ยิงแบบไม่ต้องเครียดว่าจะได้แรงไม่ได้แรงอะไรไม่อะไร
ใช่ แล้วคนมันเยอะมันมันดิ
แล้วถ้าเขาเอา หก วี หก มาลงในใน
ต้องเอาเพื่อนมาหกคน
อ้าวบอทแล้วน่ะ
เฮ้ยพีเตอร์โดนลุม
แม่นแล้ว ดูมันเจาะดูมันเจาะดูมันดูมัน
อุ้ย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  นี่ใครอ๋อไอเซน
นี่ไง โดนแล้ว
ขอบคุณดาวห้าสิบดวงครับ
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นใครเพิ่งตื่น อุ้ยพี่ดมกาวโอตายจ้อย ตื่นตอนนี้นอนตอนไหนเนี่ย
ใครรีบ
ช่วงนี้เฟรมจะมาเช้านะคะเฟรมจะมาสิบเอ็ดโมงนะคะ เพราะว่าเฟรมย้ายงานไปทำตอนเย็นค่ะทุกคน
มาดิ มาขอเคียวหน่อยละกัน thank you นะซินซู ขอบคุณนะซินซูที่ให้เคียว
เอาไอ้หลามโดนแน่ไอ้หลาม เอ้าทำไรนี่
เย้
เล่นกันอยู่สามคนนอกนั้นไปไหนอะเป็นบอทเหรอ อย่างหนึ่งหนึ่งกับพี่เฟรมไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันไหนเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหัว stream ให้แล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นกัน คือเล่นไม่เป็นอะหนึ่งหนึ่งอะมันยิงไม่โดน
ร้อย
นอนเจ็ดโมงเช้าสมควร
เก้าคิว
ทำอะไรนอนเจ็ดโมงเช้าอะคะทำงานดึกเหรอ
ไอไอโตสิบเก้าคิว
หรือว่าเป็นคนแบบนอนดึกตื่นเช้า เอ้ยนอนนอนเช้าเช้าอย่างนี้อยู่แล้ว
เล่นแบบนี้บ่อย เออ
ไอโตสิบเก้าคิวอะไปยิงยังไงอะ
เก็บสี่สองตา
เฟรมห้าคิวเฟรมก็เก่งแล้วเนี่ย
Cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't